สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับ Mortal Kombat 11 นะ แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น Rambo นั่นเองนะครับ มีคน request เข้ามา ผมก็รับไว้ แล้วก็ว่างพอดีก็เลยทำนะครับ เดี๋ยวเรามาแต่งตัวกันเหมือนเดิมครับ มันมี 2 อันแรกนะ Marching Order กับ Veteran นะครับ Veteran นี่ทหารผ่านศึกนะ มาเดี๋ยวเราสร้างอันใหม่เหมือนเดิม แต่งตัวกันก่อน อันนี้เป็นคลิปแรกเราตามชื่อภาคหนังเลยดีกว่า First Blood นะครับ คลิปแรกของ Rambo มีแต่อาก้าเลยนะ อันอื่นยังไม่ได้ปลดล็อกเลย มาดูในส่วนของเครื่องแต่งกายเสื้อผ้ากันบ้าง อันนี้ก็แบบแรกนะครับ ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ เท่าที่ผมดูนะมี 6 แบบ อันนี้แบบถอดเสื้อกับกางเกงไม่มีลายพราง อันนี้ก็ชุดปกติ อันนี้ก็ชุดเหมือนตอนที่กำลังเข้าป่าในภาคแรกเลย ส่วนนี้ก็เสื้อกล้ามแต่กางเกงเป็นลายพรางแล้ว แล้วก็เป็นแบบถอดเสื้อกางเกงลายพราง อันนี้ก็เป็นถอดเสื้อแต่ไม่มีลายพรางกางเกงนะครับ คือมันจะมีข้อแตกต่างกันนิดเดียวเองแต่ละชุดบางทีหนึ่งแบบก็จะมีแบบ 5-6 สีสลับกันไปอย่างนี้แหละ โอเคเดี๋ยวผมเลือกก่อน ผมเลือกอันนี้แหละ นี่คือ Rambo First Blood ในจักรวาลของผมนะ <laughs> ซีรีส์ของผมนั่นเอง ปลดล็อกมาไม่ค่อยเยอะเลยอะฉาก คือผมชอบฉากเฮลิคอปเตอร์มากมันเท่เลย อยากได้ ปลดไปแค่2-3 อันเอง tower ตอนนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปแต่งตัวพวกอุปกรณ์ต่อดีกว่า ส่วนใหญ่ผ้าโพกหัวมันก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ มีแค่ลวดลายนิดหน่อยนะ ทำไมมันไม่สีแดงวะ อ๋อต้องใช้ชุดสีดำเหรอ ถึงจะเหมือนในหนังนะ แต่ไม่เป็นไรครับผมยึดถือในลายพรางนี่แหละ เดี๋ยวหาอันอื่นแล้วกัน ผมว่าผมเอานี้แหละ มีด ดูสิ จะมีแบบเรืองแสงไหมเนี่ย ไม่น่ามีหรอกมั้ง สีของใบมีด บางอันก็จะเปลี่ยนไปตามชุดเหมือนกัน เห็นไหมด้ามจับอะไรอย่างเงี้ย มันก็ส่งผลเหมือนกันนะ พวกสกินเรา เอาไหนไปดีวะเนี่ย ใช้นี้แล้วกันมีดอาราโม มันดูมีโซ่มีลวดลายดีผมก็จะดัน XP ของอุปกรณ์ให้เต็มไปเลย แล้วก็ไปเก็บหลอดสุดท้ายเอา ธนูก็โอ้โห แทบไม่มีความต่างเลยถ้ามันเล่นอย่างนี้เนาะ อาจจะเป็นพวกผ้าพันพวกลายพรางอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมเอานี้แล้วกัน มันดูล้ำๆเดียว XP boost ให้หมด อันนี้ด้วย ถ้าใครรู้สึกเสียเวลาคุณก็ข้ามได้เลยนะครับ แต่ผมอยากให้ดูแบบเผื่อใครแบบสนใจเกมนี้อยากจะดูระบบเกม โอเค เดี๋ยวเรามาเซตท่า preset เพิ่มเติมนะฮะ แต่ตัวละครเนี่ยมันจะมีท่า Special Attack อยู่แล้วนะ พวก Ability อย่างเงี้ย แต่เราสามารถมาเพิ่มดัดแปลงได้นะครับ อันนี้ MRE กินกิ้งก่ากินแมลงได้เหรอ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน อันนี้คอมมานโดผมชอบนะ พวก preset ที่มันแบบเพิ่ม combo อะไรเงี้ย ผมชอบมากเลย เอาปืนกลเลยดีไหม Hidden M60 อะไรดีอะ อันนี้แล้วกัน Artillery Strike ให้สัญญาณเครื่องบินมายิงอะ โอเคครับ เราพร้อมรบแล้ว ไป มาครับ ไปลุย Heroic Tower กัน วันนี้ขอแบบ Easy แล้วก่อนนะ เพราะผมก็ไม่ได้เล่นนานและเพิ่งไปวอร์มมานิดนึงนะครับ เป็น Easy ไม่มี Modify นี่แหละเหตุผลที่ผมชอบ Tower นี้ โอเค เราไปลุยกัน มี Jack Small แล้วก็ Robocop นะ สามคนนี้ก็เป็นทหารมาก่อนทุกคนเลยนะ แล้วทุกคนบางคนก็เป็นทหารอยู่แล้ว
Fucking Rambo.
เพราะฉะนั้นเราจะมาดูซิว่า Rambo เขาจะมีปฏิสัมพันธ์หรือว่าบทสนทนาเป็นยังไงนะ ที่เกี่ยวกับพวกหน่วยทหารอะไรเงี้ย ไปลุยกับนายพลนายพันแจ็คบิก มาดูซิว่าเขาจะคุยอะไรกันพวกทหารเนี่ย <laughs> Rambo พรางตัวบนเรือได้ด้วยเหรอ
I never learned how to shoot.
ฉันไม่เคยเรียนรู้การยิงธนูเลย
And you call yourself
แล้วเรียกตัวเองว่าทหารเนี่ยนะ
What are you,
อะไรกันเนี่ ยนายเป็นครูฝึกทหารใหม่ของฉันเหรอ
my drill sergeant?
มาครับ ต่อสู้ด้วยคีย์บอร์ด เอ้ย 1 2 โอ้ย เกรงชะมัด โอ้ย พลาดอีก เหวี่ยงไปก่อน โอ้ย มา 1 2 แทงเข้าไป นี่นะ โอ้ย เอา M79 ยิงผม อีกที จะทำอะไร นี่นะ แกร็บมา คว้าระเบิดไปแล้ว
It's over.
โอ้ย ยังไม่ตายอีก โอ้ย โอ้ย อีกทีดื้อด้านชะมัด นี่นะ
Now do you believe?
พรางหน้าพรางตาสักหน่อย
Round two.
มาสั่งสอนทหารใหม่สักหน่อย 1 2 ไลท์ระเบียบ ชอบจริงไอ้ท่านี้ มา1 2ขว้างไป เหวี่ยงกลับมา จะทำอะไรอุ้ย Crushing Blow โคตรเท่เลย ใส่แตกไปดิ ยิงธนู1 2สไลด์ ศอกหน้าเขาให้ ยิงธนูเข้าไปปิดท้ายจะเตะอะไรจ๊ะ ฉันจะไม่ฆ่านายนะแจ็ค นายต้องปกป้องเอิร์ธเรียม มันเป็นหน้าที่ของนาย อุ้ย Flawless Victory ด้วย ฉากนี้นี่มันคือไอ้ฉากที่มันยิงในหนังภาคอะไรวะ ที่มันยิงห้องสื่อสารยิงห้องอะไรนักสักอย่างนึงที่ผมจำไม่ผิดนะ อุ้ยต่อไปสปอน ฉันคงต้อง fatality นายอีกแล้วสินะ ให้ตายเถอะ เดี๋ยวปลดล็อกอะไรเยอะๆเลยค่อยไปลุย Character Tower ดีกว่าที่เป็น story ของ Rambo นะ ใครชอบก็อย่าลืมติดตามและกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มา มาแบบมาเท่ อย่าสนทรอตแมนเลย ผมไม่ไปถ้าไม่มีเขา กลับบ้านเถอะจอห์น นายทำให้ทุกอย่างมันบรรลัยมาบ้าพอแล้ว <laughs> ก็จริงนะ แต่ผมว่าแฟนๆน่าจะชอบพอพูดถึงพันเอกทรอตแมนอะ โดน Crushing Blow มัวชวนคุย1 2เสียบเข้าไป เลือดสีเขียววันนี้ โอ้ย วันนี้นายจะต้องโดน fatality นะสปอน โอ้ยมันหลบ กับดักผมได้ เออ โอ้ย ให้ตายเถอะ นายทำฉันเกรงไปหมดแล้ว อุ้ย Crushing Blow ตั้งสมาธิก่อนบอท easy นะมันไม่ง่ายหรอกนะทุกคน ถ้าจะล่าใจเราก็แพ้ได้เลยนะ ผมชอบที่มันมีกิมมิคพวกแบบสปอนก็รู้จักทรอตแมนเพราะว่าก็อยู่ในกองทัพไง ถ้าสมมติว่า Rambo มีตัวตนในจักรวาลจริงๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็เหมือนเป็น what if สไลด์ก่อนหนึ่งโอ้ย ให้ตายเถอะ อะไรกันเนี่ย กลับมาเสียบ ผมชอบจริงๆเลย 1 2นี่ กลับมา โอ้ย ฟาดหน้าผม จะทำอะไรฮะ ยิงธนูเข้าไป โอ้ย ไหนจะเวลโบฉันไหมเนี่ย ดื้อจริงๆเลยโอ้ย โดนสักที ฉันจะให้นายได้สัมผัสประสบการณ์จากเวียดนามนะสปอน ฉันรู้นะจะกลับมาใหม่แน่ แล้วเจอกันใหม่นะอัลเบิร์ตซิมอน เลือดสีเขียว ไม่ติดเหลืองแน่นอน <laughs> สำหรับใครที่เป็นห่วงสปอนไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอกเดี๋ยวเขาก็กลับมาใหม่ได้ผมว่าพลังเขาระดับ Eternity ไปแล้ว ความตายมันพรากเขาไปไม่ได้หรอกชายคนนี้ มาต่อไปอเล็กซ์เมอร์ฟี่ นายมีเลือดสีดำซึ่งมันน่าจะเป็นน้ำมันจากเครื่องยนต์ของนาย และนายก็ต้องโดน fatality อย่างแน่นอนวันนี้ มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงในการพูดคุยของเขานะ <laughs> ขับรถตำรวจมาเลยเว้ย มันหน้าไปโดนอะไรมา พี่จอห์น Rambo เราก็พรางตัวได้ทุกที่เลย
John Rambo, come with me.
จอห์น Rambo มากับผม
What's my crime?
ผมทำผิดอะไรผมก่ออาชญากรรมนั่นน่ะ
Vagrancy? Unlawfully resisting arrest.
คุณต่อต้านการจับกุมโดยไม่ชอบ ให้ตายเถอะเมอร์ฟี่ นายต้องเข้าใจฉันด้วยสิ ฉันไปรบมาทุกที่นะ ประเทศนี้ตอบแทนฉันอย่างนี้เหรอ นี่นะ คอมโบฉันอะมันติดแล้ว แกล็บมาเสียบเข้าไป ผมชอบที่มันพูดเหมือนว่ามันมาตามล่าเราอะ นี่มันคือภาคหนึ่งก็ชัดเลยเนี่ย ตานี้ใส่แล้วได้ใส่หมด คว้างไป
Shouldn't have pushed me.
เดี๋ยวผมจะ fatality อเล็กเมอร์ฟี่นะฮะ เขาตายเดี๋ยว OCP ก็ผลิตตัวใหม่มาได้ไม่ต้องห่วง 1 2 จับมาเสียบ โอ้ยจะลองกินแมลงหน่อย เฮ้ยเลือดเพิ่มจริงด้วย <laughs> 1ไม่รู้จะกดไลค์ต่อเลยเมื่อกี้ โอ้ย เอาละ อยู่ดีๆมันก็ เริ่มตึงขึ้นมา
Don't push me.
นี่นะกับดักไม้ไผ่จากเวียดนามเนี่ย โอ้ยแลกกันมาสิ อีกที สไลด์ 1 2 ถีบเข้าไป ให้ตายเถอะเมอร์ฟี่ เราเจอกันใหม่ในตอนที่นายพัฒนาแล้วนะ นะ โคตรเถื่อน Fatality แต่ไม่แปลกใจเลยที่ Rambo ได้มาอยู่ในเกมนี้ เพราะภาคหลังๆนี่ก็คือแบบยิงกันขาขาด ควักหัวใจออกมาอะไรอย่างเงี้ยเลยใช่ไหม โอเค เรียบร้อยในวันนี้ มาลุยแบบสั้นๆกันก่อนเนาะ ขอบคุณทุกคนที่ดูถึงจบคลิปนะครับ ถ้าชอบเกมต่อสู้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะ จะเป็นเกมอะไรหรือว่าจะเป็นตัวอะไรก็ฝากติดตามต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆ เจอกัน